ฝนแนะนำหน่อยครับแนะนำ FC หน่อย
ใช่ค่ะอยากมากินร้านยำพี่ฝนนะคะคือจะบอกอร่อยแล้วก็ถูกปากมาก ใครที่อยากมานะคะ ก็มาได้เลยร้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนคะพี่จ๋า
ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทราย
ใช่นะคะเอามาได้เลยนะอร่อยแล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่80 บาทถูกจริงอันนี้ยอมรับประกันแล้วก็สดด้วยอร่อยด้วยจ้า
ตอน รอแจกบัตรคิวนะ โอ้โหดูคนรอกันนะครับ อันนี้รถที่มานี่คือมาจอดรอ
แยกน้ำไปทางนู้นเราลาดได้เลย
เลิศ กลับบ้านหนูอยู่ไหนอะแม่ รอแป๊บหนึ่งใช่ไหม เอาลองกินมันจะพูดปูน
รอน้ำจิ้มน้องก่อน
อุ้ยดูนี่นะเดี๋ยวให้ดูแถวนะ อุ้ยคนนะ นี่นะยืนตากแดดรอเลยนะอันนี้รถไม่ทันมานะ เนี่ยแถวนะโอ้โห นะนี่เป็นบรรยากาศรอตอนรอแจกบัตรคิวนะ โอ้โหดูคนรอกันนะครับ อันนี้รถที่มานี่คือมาจอดรอ กันทั้งหมดเลยนะนี่นะรถลานนี่นะจอดรถสะดวกสบายนะ ดูแถวดูแถวโอ้โหกระแสแรงไม่มีตกจริงๆนะ นะ ถึงกับกางร่มรอกันเลยนะ โอ้โห ตอนนี้บ่าย 3นะดูแดดร้อนเปรี้ยงๆโอ้โหแถวยาว นะ มารอ ฟูดทักกับซาเล้งซาเล้งมาฟูดทักมานะ เดี๋ยวดูแจกบัตรคิวกันนะ เปิดแล้วนะ
น่ะไม่ร่วงแต่ฝั่งเนี้ยไม่แน่
ดูนี่แถวนะโอ้โห จากรถนี่เลยนะแถวนะ ดูเอานะครับ
เบี้ยวนิดนึง
แกเองนะตรงนั้นน่ะ
ปากกาไฮไลท์หยิบได้เลยนะครับผม
ที่กล่องเลยนะครับนี่น้องวัดแจกบัตรคิวแล้วนะ
ใครที่ได้บัตรคิวแล้วฉีกบัตรคิวไว้ที่ตัวเองหนึ่งใบนะครับ
พี่ถือให้มา
ยกรถถ้าใส่ทุกอย่างไฮไลท์แค่ปลาร้าไม่ปลาร้านะครับ
ไปช่วยมา หยิบเลยครับ
หนึ่งไข่สองไข่สามไข่
นะดูแถวนะ
ไฮไลท์นะครับว่าเอาอะไรบ้างแล้วก็ไฮไลท์ปลาร้าไม่ปลาร้านะครับ
หยิบปากกาเลยครับ นะน้องวัดแจกบัตรคิวนะ
เบอร์โทรข้างล่างเขียนให้ด้วยนะครับ
ปากกาไฮไลท์ได้เลยครับนี่นะมาช่วยน้องวัดแจกบัตรคิวนะวันนี้นะหยิบปากกาคนละด้ามเลยครับ นะ เดี๋ยวให้ดูแถวยาวแค่ไหนนะหยิบปากกาได้เลยครับมีปากกาครับ คนละหนึ่งด้ามนะ ปากกาไฮไลท์ใช้ได้นะด้ามไหนก็ได้ครับ คนละด้ามเลยครับ นะ วันนี้ช่วยน้องวัดนะแจกบัตรคิวเลยนะ
มาด้วยกันครับ
วันนี้พี่หนุ่มช่วยนะน้องวัด
ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
<laughs> นี่นะ คนละด้ามนะเดี๋ยวถ้าหมดแล้วเดี๋ยวต้องรอคนใช้เสร็จแล้วนะครับ นะ หมดแล้วครับเดี๋ยวรอข้างหน้าใช้เสร็จแล้วขอกันได้นะครับได้บัตรคิวแล้วแยกย้ายจดได้เลยครับ นะโอ้โหแถวยาว
อ๋อต้องให้แม่
อันนี้คนดังมานะวันนี้นะ
นะครับ นิดนึงครับผม
นี่ถ่ายรูปก่อนกลับนะ
ไม่ย่าแรงๆหน่อยแรงๆหน่อย
ถอดได้เลยแม่ถอดแล้ว
ไม่ย่าขอโพสแรงๆหน่อย
ใครสวยกว่ากันเนี่ยถอดแมสแล้วดูไม่ออกเลย
พี่ฝนอยู่แล้ว วันนี้ให้พี่ฝนยืนหนึ่งวัน
ให้พี่ฝนยืนหนึ่งนะ
แต่วันต่อไปจะเป็นนารา
มาขอแรงๆหน่อยขอแบบแซ่บซิ่งตามชื่อร้านหน่อยมา
หนึ่ง สอง เปลี่ยนท่าค่ะ
แม่ขอแรงๆเลยแม่มา
เปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะตีลาค่ะ
เมียแม่ฉีดดีเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราขอฝากกับกินบ้างนะ
ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าปูม้ามันเหมือนไทยแล้วอะไรแล้วแต่
ไม่ใครสั่งมาหมดแล้ว
วันนี้น้องดาราบอกจะเลี้ยงไม่รู้จะได้กินหรือไม่รู้นะครับ
ได้ยติจะกินอะไรอ่ะมา ได้ยติ500อ่ะกินอะไรก็กิน
โอ้ยกรถไปเลยสิครับ
ยกรถ500ไหมคะแม่
400
ใส่แล้ว400 อ่ะยกรถให้พี่ตีหน่อย
400 นี่
พี่ติธนาคารอะไร
กรุงเทพครับ
มาถูกใจปกติหนูไม่ค่อยชอบกินยำร้านใครนะ
จริงกันเหรอ ขอบคุณมาก
นะอันนี้
แล้วอยากมาดูใน TikTok ไงก็อุ้ยอยากมา
ติดตามตลอดนาราแต่ ได้เจอกันสักที
นี่นะปิดได้เหรอแม่
นี่นะเดี๋ยวนี้น้องเขาสวยขึ้นตั้งเยอะนะนี่นะใครไม่เคยเห็นตั้งนานนี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่นะเฉลิมศรีสวัสดีครับ นะทีมงานนะ
ถ่ายรูปกันนารา มึงเก็บตังค์หมดเลยนะ
ได้
ได้เลยค่ะพี่
อ่า
หรือถุงเดียวก็ได้ค่ะคุณแม่เพราะว่าอันนี้น่าจะใหญ่มา
แล้วเนี่ยต้องให้ฝั่งนี้ถ่ายเพราะแสงเขาฝั่ง
พี่ นี่พี่ ใครดีวะ
เมีย
เอามา
หมดเลยครับผม
เมียมาช่วยมึง
คิวแล้วนะ ไม่ยากเร็ว
วันนี้นาราเป็นเกียรติเลี้ยงยำหนุ่มเมืองชลเลยนะเดี๋ยวเรากินด้วยกันนะ ปักหลักเดี๋ยวกินด้วยกันนะวันนี้นาราเลี้ยงนะ สุดยอดเลยนะครับ
ค่ะแม่มาแม่มา
แม่ถ่ายได้มา
ไหนไหมแม่
มาครับผมหนึ่งสอง ค่ะ โอเคค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ยกรถอะไรขนาดนี้เนี่ยฝน
ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทราย
ปังมากเลยอันเนี้ยอุ๊ยเสื้อดำหล่อมาก
ขึ้นมาอีกเลยค่ะปักหมุดที่ค่ะ <laughs>
ใช่ตอนนี้รถ
นาราถึงเมืองชลหรือยัง
ชลบุรียังไม่ถึงแม่รีบมีงานเดี๋ยวต้อง
ไม่ใช่
มีแม่มาก่อนหนูไปบางแสนนะหนูถึงทุกคืน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ปังมากมันใส่เยอะเลยขนาดเนี้ยอันนี้คือยำยกร้านเหรอ
ยกร้านยกรถครับยกรถครับ
โทรศัพท์อ่ะ
แม่กลับเลยเด้อ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เอาจ้าจ้าโชคดีเด้อเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับ
เมย่าไม่ได้ยินเสียงเลย
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีสวัสดี เป็นยังไงเหนื่อยงานเยอะอีเวนต์
ไม่ใช่ไม่รอพูดไม่ออก
หรอ
ให้นาราพูดเลยวันนี้นานๆนาราจะได้มา
คนดังคนดัง ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก
โอ้โหดังระดับประเทศ
ปกติเมย่าอยู่ไหนกรุงเทพ
ห้าไข่สอง
อยู่บ้านเดียวพี่มิกค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกัน
ปลาร้าหนึ่งไหมปลาร้าหนึ่ง
ใช่
1,200เองเหรอ
เพราะว่าถูกเพราะว่า
แป๊บนึงนะ
ของพี่นารา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เธอคิดผิด
ไม่ได้เดี๋ยวบังของพี่นารามี สองไข่ปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่ง แล้วก็ปูม้า
อ่า
102ชุดปลาร้าหนึ่ง
เบอร์สองไม่เอาไข่แมงดา
แล้วก็ ของพี่นารา
อันนั้นไม่กุ้ง
อันหนึ่ง
โนโน ไม่เอากุ้ง
280
อ๋อไม่เอากุ้งเบอร์สองเบอร์หนึ่งไม่เอาไข่แมงดา
แล้วก็ ห้าไข่บินแรกมาอันนี้สอง
ปลาร้า
ทั้งหมดกี่ชุดครับน้องฝน
11ค่ะ
ฮะ
11
11ชุดนะ
ในรอบแรกนะคะ1 10ก็คือมีทุกบินเลยค่ะ
กินเยอะมากไปเพิ่มกว่าได้อย่างเดียว1,200อ่ะพี่โบมาปูมา1,500 เออแม่แล้วที่ถ้าสมมติรวมทั้งร้านอ่ะยกล้อเท่าไหร่
400 บาท
ก็เพราะว่าถ้าที่อื่นหมดร้านจาก500 กว่าบาทได้เริ่มต้น80 100 บาท
นะแซลมอนชิ้นโตเลยนะ
แม่เท่าไหร่
แล้วไปถึงธนาคารออมสินเลยใช่ไหม แถวยาวยาวมาก
กี่คนต่อแถวยาวถึงธนาคารออมสินเลยนะครับ
ไกลมาก
เอากลับบ้าน
อันนี้กลับบ้านแม่ไม่ต้องทอนหรอกแม่ขอโทษมากนี่คือด้านข้างน้องหมีอันนี้เอาไปแทรกระหว่างก่อนที่จะชิมเนาะ
แยกน้ำไปถึงนู้นเราราดได้เลย
เลิศ กลับบ้านอยู่ที่ไหนแม่ รอแป๊บนึงใช่ไหม เอาละ
รอน้ำจิ้มน้องก่อนไม่แมงดาลงไปแล้วไงกล่องที่สองเมื่อกี้ โอเค อันนี้ไม่แมงดาค่ะเบอร์หนึ่ง
ที่บ้านแล้วก็ ได้
แวะไปส่งก่อน โอเคไปนะคะ
ไปเลยครับ
อันนี้ปกติหมดเลยค่ะ11กล่องของนาราด้วย
ไปแล้วนะครับ
ว่า ไปไม่ถูก
ใครจะถ่ายรูปลูกมา พี่ออกไปเดี๋ยวพี่ออกไปนะ
อันนี้ทำน้ำยำให้
อ๋อทำน้ำยำนะ
ของนาราเดี๋ยวทำให้เขาก่อน ขอมะนาว
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
จ่ายแล้วอันนี้จ่ายเงินสดอ๋อจ่ายเงินสดกับแม่ไปแล้ว
จ่ายแล้วเอาน้ำ
ไม่ไม่ค่ะแม่จ่ายเงินสดไปแล้วนะ
จ้า ขอบคุณมากเลย
ติ๊กแม่ นี่ต้องให้มากกว่านี้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของนารา
ไข่ยำมันน่าสนุกเนาะตัว
สนุก
แล้วก็เฉลิมศรีนะ
ตอนเก็บเหนื่อยมาก
เก็บกระเทียมมา
ตอนเตรียมเหนื่อยเสร็จโอ้ยรีบกับลูกค้า
เวลาพักผ่อนจะน้อยลง
ใช่
อันนี้ของน้องนาราใช่ไหม นี่นะกินหน้าร้านเสร็จแล้วก็ห่อกลับบ้านนะ
ทานหวาน
ฮะ
นาราทานหวานนะ
อ๋อ
อ่ะแม่กล่องน้ำจิ้มเสร็จกล่องให้น้องเลย
เรามาดู รอบต่อไปนะรอบต่อไป
โอ้ยนี่นะ ชุดแรกนะ
เอาเหนื่อยเนาะ ได้ 250ของพี่ลอยเนี่ยเมื่อกี้คิดมา1,200สั่งไปเยอะมาก
ได้จ้ะแม่
ได้อะไรไหมอะกำไรอะ
ถามว่ากำไรถามว่ามันกำไรอะเป็นเงินอะมันได้พี่แต่มากกว่ากำไรคือรสชาติลูกค้าไม่หนีเราลูกค้าได้มาแล้วก็พี่ฝนอะเขาเคยพูดและให้คติที่ว่าถ้ากำไร1 บาทต่อ1คนแสนคนก็แสนบาทอะ
แต่เคฟกระเทย
เคฟกระเทยเป็นไง
โอเค
รสชาติเป็นไงยำร้านนี้
เซ็งแล้วค่ะพ่อตอนนี้แป้งบูดบ้างอะไรบ้าง เหลือทุกวัน กินไม่ได้แต่เรืออะไร
ยำร้านน้องฝนแนะนำหน่อยครับแนะนำ FC หน่อย
ได้ค่ะอยากมากินร้านยำพี่ฝนนะคะเพื่อจะบอกอร่อยแล้วก็ถูกปากมากใครที่อยากมานะคะก็มาได้เลยร้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนคะพี่จ๋า
ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดบางทราย
ใช่นะคะมาได้เลยนะอร่อยแล้วก็ราคาเริ่มต้นแค่80 บาทถูกจริงอันนี้ยอมรับประกันแล้วก็สดด้วยอร่อยด้วยจ้า
อันนี้ซื้อกลับบ้านอีกเนาะ
ใช่ซื้อกลับบ้านอีกแล้วถูกใจ
<laughs> ขอบคุณครับวันนี้นะครับ
จ้า พี่จ๋า
เดี๋ยวมาต่อที่น้องฝนนะ
ใช่ อร่อยมากสุดติ่ง ขอบคุณค่ะเวอร์ อะไร
ใช่ครับผม
แล้วเหลือกุ้งเหลืออะไรปะ
ใช่ครับเหลือ5ไข่2ปูม้า2กุ้ง2
กลับบ้านมีอะไรมั่งอีก
อ่า5ไข่2ปูม้า2กุ้ง2ของขายเรียบร้อยแล้ว
หน้าตรง
เรียบร้อยแล้ว
มีอย่างอื่นด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ อ๋ออันนี้ปลาร้าอันนี้ไม่ปลาร้า
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอาไปด้วยใช่ปะ
ผ่านแล้วนะรอบนี้
ขอทางเลยครับ ทางไหนครับ นารามี5ไข่2เหรอ
ห้าไข่สองหมูมาสองกุ้งสองค่ะแม่
มา2กุ้ง2
เดี๋ยวเหลืออีกกล่องนึง
มีย่าไปรอบนรถก็ได้นะลูก
น้ำตรง
ไม่ร้อน
ก็เสร็จแล้วนี่ไง นี่ค่ะแม่
ยกรถเขาได้เรียบร้อยแล้วครับแม่ ปูม้า2
อุ๊ยอันนี้ก็แพงอันเนี้ยแม่ นี่เป็นที่มันเป็นแบบว่ากล่องอ่ะ
ใช่ กล้องอะแพง
มันทรงสี่เหลี่ยมทรงอะไรแพงมาก
นี่เป็นชุดของนารานะกลับบ้านนะ
เหลือยำร้านไหนตรงไป เลิศอ่ะ ไม่เป็นไรครับ
ไปแล้วนะ
เลิศ
โอเค
พี่ฝนขอบคุณมากนะค
ไปแล้วเป็นกล่องชุดเล็กชุด
ขอบคุณ
ะ
น้อย
ค่ะนารา
เดินทางปลอดภัยนะครับ
พี่ครับขอถ่ายรูปด้วย
มาค่ะ
ขอถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ
ได้เลย ปังมาก
ขอบคุณนะคะ
2 4 6
พี่ไอพี่ที่นี่ล่ะ มาแล้ว
รถ ไปแล้ว
พี่เขามาถึงร้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็สั่งยำเจฝนกลับบ้านว้าวปังมาก
ตกใจหมด
แม่ขายดิบขายดีนะจ๊ะนี่
มาค่ะขอบคุณค่ะผ่านมาก็แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียน
อันนี้คือตีน้อยนะ
อยู่ไหนอ่ะ
ใครที่รอเฉลิมศรีมาร้านเจ๊ฝนนะคะมาแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะมากับ
นาราค่ะ
เราส่ง
อันนี้เป็นยำ5ไข่นะเดี๋ยวเราไปหลังร้านนะ อย่าตัดนิ้วนะ
อันนี้เอื้อมไม่ถึง <laughs> ต้องมาทางนี้นะ
ใช่เอื้อมไม่ถึง เขาเรียกว่าไกลเกินเอื้อมค่ะ
ไกลเกินเอื้อมนะ <laughs> แต่ไม่สุดทางฝันนี่
ความฝันไม่มีคำว่าสิ้นสุด
นะเราต้องฝันไปเรื่อยๆนะ
ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึง
ใช่ อันนี้ฝันของผมจะเป็นยำเทเลอร์ <laughs> ของไม่พอนะตอนนี้ โดยรอบนะโดยรวมนะโดยรวม
ตอนนี้ก็4 โมงเย็น4 โมงแล้วนะพี่เนาะ อุ้ยจะ5 โมงแล้ว5 โมงแล้ววันนี้แดดแรงนะครับ ก็ คนสวยมาเยี่ยมร้านเลยโอ้ยชื่นมื่นเลยวันนี้
มายั่วนะ นี่เป็นเมนู
น้องนุ่น สวยมากนะ สวยมากสวยมาก นะครับ
หนึ่งครับ
บินที่หนึ่งไปแล้วนะออกไปแล้วนะ ได้ยินเสียงของวัดตะโกนถามแล้วนะบินที่หนึ่ง
ไปแล้วนะบินที่หนึ่งนะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะ น้องนาราไม่ทันกลับนะถ่ายรูปอยู่นะ ตอนนี้คิวเริ่มออกนะครับ
โอ้
ก็จะถึง ทางฝันนะคะ เมื่อถึงเวลาของมันนะคะ
นะครับ
เราก็เช่นกัน
เออ
ทุกคนค่ะ มีสิทธิ์ถึงเส้นชัยทุกคน
อ่าฮะ
แล้ว
ขึ้นอยู่ที่ความพยายามและความอดทนของแต่ละคนนะคะ
นี่นะอันนี้เป็นฝากข้อคิดที่ดีนะครับ
นี่
ถ้าฝันแล้วต้องทำด้วยนะไม่ใช่ฝันแล้วไม่ทำนะ
ฝันแล้วต้องลงมือทำ
อืม
เรียบร้อยนะ
อันนี้นะ ถ้าฝันจะกินยำห้าไข่แล้วไม่มาชลบุรีอดกินนะครับบอกก่อน <laughs> อยาก
ยำไข่ปู
ใช่
100 บาทนะยำไข่ปูนะ
หมึกปลาเซียวแดงเค็มบวกแซลมอน อะไรอ่ะ เบอร์2อ่านไม่ออกอ่ะ ตรงกุ้งอ่ะ ไม่เข้าใจอ่านออกอยู่แต่ไม่เข้าใจลูกค้าสั่ง
ยกรถอันนี้ปลาร้าหนึ่งนะคะห้าไข่ปลาร้าหนึ่ง หนึ่งไข่ปลาร้าไหมครับ
ก็เขียน5ไข่บวกกุ้งไหม ถามเขาสิเบอร์2
สองไข่คือไข่ปูไข่แมงดาอันนี้บวกแซลมอนนะครับผมสามไข่ไม่ปลาร้าปูม้าปลาร้ากุ้งไม่ปลาร้าเบอร์โทรครับ096
โทษนะพี่
ต่อด้วยยำแซลมอนนะ
นี่นะทำมาแล้ว
ไม่สิปูกับกุ้งอ่ะเอากล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้พี่
เดินไปเอาเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์ 3
ฝนคิดเงินมาเลยว่าเท่าไหร่
เจ๊ฝน
5ไข่2
อันเนี้ยปูกับกุ้งกล่องเท่าห้าขายคิดตังค์มาเลยว่าเท่าไหร่
อ๋อปูกุ้งเหรอ
สิบเท่าไหร่
โทษนะคะ
สาม
ก็คิดปกตินั่นแหละก็คิดปู1กุ้ง1เนาะ
ได้อีกสามกล่องครับพี่
คิดปกติตามราคามันเลยปู1กุ้ง1
นี่เป็นปูม้า กุ้งดองน้ำปลา แบบนี้เท่าไหร่นะน้องฝน
อันนี้ ราคาปู1ชุดราคากุ้ง1ชุดค่ะ
ก็จะเป็น 180 บาท
อันนี้ลูกค้าขอ ใช่พี่180
พี่ครับถ้าตอนนี้1 ถึง 10อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ใครที่ไม่ใช่เบอร์1ถึงเบอร์10กระจายให้ผมนิดนึงนะครับบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับผม
ตรงนี้ บรรยากาศหน้าร้านนะ
มันแน่นนิดนึงอ่ะพี่กระจายนิดนึงนะครับถ้าไม่ใช่1
ใช่ค่ะ มันจะมี
ถึง 10รบกวนกระจายให้ผมนิดนึงนะครับ
3ไข่บวกแซลมอนกล่องของหนูใส่กล่อง 5ไข่ป่ะหนูไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะผมโทรไปครับพี่
มี
อันนี้ไข่ปูอย่างเดียว
ปู
อันนี้เบอร์2เนี่ย
ขึ้นรอบใหม่แล้วนะรอบที่สองนะ
เสร็จไปแล้วนะ10 คิวนะแป๊บเดียวนะ
โอ้ยขอเหตุงานอยู่
ใช่ใช่
ว่างก็กินไปเลยไม่ต้องเรียกค่ะ
เบอร์2ครับ เบอร์2ต้องมี
อุ้ยพี่หนุ่ม
หนึ่ง
ไปแล้ว หาบิน
ยกรถหนึ่ง
ส่วนคุยกัน
สีน้ำยำนะ อันนี้แบบปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
ไม่ลา
อันนี้ไม่ลานะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับคอยอัปเดตร้านน้องฝนให้ดูเรื่อยๆและร้านยำอร่อยๆ แซ่บๆ